สวัสดีครับทุกคนวันนี้อยู่กับช่อง เจ็ดสอง AT นะครับ วันนี้จะพามาเทสว่าวนกปีกสี่เหลี่ยมนะครับผม ตอนนี้ลมแรงมากนะครับผม ไม่รู้ว่าลมอะไรครับผม ใช่ลมหนาวไหมทุกคน หรือว่าเป็นลมพายุ แรงมากเลยนะทุกคน โอเคนะครับ ตอนนี้ก็จะเอาว่าวมาวิ่งที่ป่ามันนะครับผม <laughs> เพราะว่าไม่มีที่วิ่งนะครับผมเลยต้องเอาว่าวมาวิ่งที่ป่ามันนะครับผมไปเราไปลองเทสกันเลยครับผม ตอนนี้ก็ให้ต้นมันเป็นผู้ช่วยวิ่งครับผม เพราะว่าวิ่งคนเดียวครับผมเลยต้องให้ต้นมันช่วยวิ่งนะครับผมมัดไว้แบบนี้เลย ก็มีน้องแต้มกับน้องปองมาเป็นเพื่อนผมด้วยครับผมไม่เหงาเลย โอเคสามสองหนึ่งไป โอ้หางติด หางติดนะครับทุกคนมาเอาไหมสามสองหนึ่งไป ไปแล้วครับทุกคน โอ้โห ไปแล้วครับแอกดังมากนะครับทุกคน ตัวนี้สายดันลมนะครับ ลมเจ็ดสิบบวกก็เอาไหวนะครับ แต่ขอให้มีลมก็พอนะครับเอาไงต่อครับผมลมหมดแล้ว <laughs> ตอนนี้แอกดังมากนะครับทุกคน แอกลั่นเลยนะครับหืมลั่นจัดดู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 ไม้ไผ่นะครับ แรงมากครับผมลมแรงมากนะครับ อยู่ยอดมันนะครับโอเคนะครับทุกคน ตอนนี้ผมก็ได้ปล่อยเชือกหมดใจแล้วนะครับผม โอ้โหแรงมากครับผม ตอนนี้ผมปล่อยเชือกประมาณสองใจนะครับผมหนึ่งแรงมากนะครับนะครับทุกคน ก็ภารกิจสำเร็จนะครับผม ว่าวนกขึ้นเรียบร้อยแล้วนะครับ ก็อย่าลืมกดติดตามช่องผมด้วยนะครับ เจ็ดสอง AT นะครับ อี พี หน้าผมจะพามาวิ่งว่าวอะไรนะครับบ๊ายบายนะครับทุกคน